ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล
แม่ แม่คิดถึงหนูกับน้องบ้างสิ
บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด
ถามมันนะมันคิดถึงบ้างไหม
อาจบ่ดีเท่าเขา
แม่รู้จักคิดถึงบ้างไหมอ่ะ
หรือใคร แต่ก็อยากให้
ทุกวันนี้อ่ะ
เจ้าฮู้ไว้เด้
แม่ไม่คิดถึงบ้างเลยเหรอ
โอ้โหปัญญาอ่อนขโมยไปนี่มันว่าไม่ผิดเหรอร้ายแรงที่สุดเลยรอบนี้ฮะ
อ
มันยังไม่รู้เรื่องอยู่ กูก็บอกอยู่ มันยังไป ถ้าไม่พูดเหรอมันไปทำไมอ่ะ
ไผว่าโง่
คนนี้ไม่ผิดหรอก
ไผว่าบ่เจียมต
ก็ไม่เคัยงงเดี๋ยวว่าอย่างก็
วกะสา ถึงความแตกต่างของอ้ายกับนางคือฟ้า
นี่เบิ้งนี่ ซื้อดอกแพรขายเออเก็บดอกแพรขายมันบอกแพร
กับเหว
ซื้อขนมให้ลูก บ่ได้เป็นห่วงลูกเลยสองคน
ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา
อือ ปัญญาอ่อนเนาะ
สิบ่เอิ้นมันว่าล้มเหลว
แบบนี้ก็ยังบ่เห็นแก่ตัวดอก
เจ้าสิมองว่าดีหรือเลว
เงินเดือนลูกกาไปมันบอก
ค่ะ
ก็รู้สึก
เข้าว่ากูก็ลูกได้ซื้อีกินครับ
ว่าด ต่อใจ
อืม กูถามนี่มันไปให้ยักษ์อ่ะ
ขอโอกาสแค่สิทธิ์ด
มันไปได้เตะได้ตีได้ฆ่ามันมันไปได้ด่ามัน
ูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด
ถามนี่ล่ะ บ่ผิดบ่ โอ้ย
อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร
ปัญญาอ่อนเถอะ เฮ็ดประปานกูนี่บ่มีใจมีใจมึงผู้เดียวน่ะมึงรักไปยังกูถามเนี่ยแม่นบอก
แต่ก็อยากให้ เจ้าฮู้ไว้เด้อ
หืม
มันแปลว่ารัก
แน่จริงอ่ะด่าประจานเลยในเฟซนั่นบ่ต้องฝากข้อความรี่ดอก
มันแปลว่ามา จากใจ
เรื่อง เนาะ
ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้า
หวงเลย
เสมอ
ถ้าพ่อด่าแม่อะแม่ก็เครียด
มันแปลว่าใจ
เนี่ย
รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ
ที่ทำล่ะ กูบ่มีใจเนาะ เบิ่งแหน่เห็นใส่กูหัน
ขอแค่ได้บอกคำนั้น
มันว่าผมพระรามบ่ โอ้ กูบ่มีใจเนาะ กูทราบบอกอย่างนี้ยังหลักไปอยู่มุ่นไปที่คนแม่งบ่เห็น
พ่อด่าแม่ไปเถอะ
อืม ไว้มือใจยังไง คนบ่แม่นจะมายุ แค่สองสามขวบกูบอก
ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล
นอกแค่
อันนี้
ปัญญาอ่อน
บ่แค่ว่าสิได้คืน
โตกันแล้ว
เมื่อวานมันไม่โตเหรอแม่มัน
เท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้
ปัญญาอ่อนเนี่ย
เจ้าฮู
ไม่มีใคร้เขาพากันทำ
ไว้เด้ อ มันแปลว่ารัก
ถ้าเขาโต
เขาจะเลิกกันกูก็บอกอยู่บอกกันดีๆอยู่
มันแปลว่ามา
มึงได้ยินไหม
จากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป
โพสต์แรกเคยได้ยินไหม
จุดหมายคือเจ้า
จากกันแบบสันตินะ
เสมอ
อย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลยกูให้ลูกผู้ชายพอ
มันแปลว่าใจ
กูถามหน่อย
รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ
มันกลัวอะไรกู ขนาด ฝาก คำพูดมาก็ฝากกับคนอื่นนะโอ้ยฝากโลดสิบชาตินี่ก็บ่ฮอด
ขอแค่ได้บอก
อืม
คำนั้น
ไม่ไปบ่บอกให้มึงโอเค
เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ
นะมึงยังบ่บอกกูเอง ปัญญาอ่อนฮะ ถูกไหม
มันแปล ว่ารัก เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืน